สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะไปถ่ายคลิปรถบรรทุกรถขุด ฝั่งกัมพูชานะครับ ตอนนี้เราก็จอด แวะกินน้ำอ้อยอยู่นะครับ อันนี้ทางไปพัตตะบองนะฮะ ส่วนนี้ก็กลับไปชายแดนนะครับ กลับไปบ้านแหลมนะครับ ตอนนี้ผมมาถึงประมาณ ออกจากบ้านแหลมมาประมาณ 10 โลแล้วมั้ง ยังไม่เจอรถบรรทุกเลยฮะ ซื้อน้ำอ้อยอยู่ ร้อนมากเลยครับ
បានការប្រយអាបើ មកប៉ុង
ยังไม่เจอรถเลยนะฮะ เดี๋ยวไปอีกหน่อย น่าจะมีรถทำถนนทำทางอยู่ ตอนนี้เราก็ซื้อน้ำอ้อยกินก่อน น้ำอ้อยสดๆ จ้ามาดมเลยครับภูมิอี บรรณสลา สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมบอยเอ็กคาเวเตอร์นะครับ เรามาไกลหน่อยนะครับท่านผู้ชม ดูรถนะฮะ ดูรถ ดูทะเบียนรถ นี่นะฮะ ใครรู้ไหมครับว่าอยู่ที่ไหน ตอนนี้เราก็รอทีมงานกินข้าวกันอยู่นะครับ นี่รถตำก็จะเป็นหน้าต่ำๆแบบนี้นะฮะ ดูคันนู้นนะครับ <laughs> อย่างกับลีเกเลยนะฮะ ใครถ่ายมานะครับไปอยู่ที่ไหนนะครับ เดี๋ยวตอนบ่ายเรารอทีมตอนบ่าย เดี๋ยวรอทีมงานกินข้าวก่อนนะฮะสักแป๊บหนึ่ง เราก็มาถ่ายบรรยากาศให้ดูนะฮะ วันนี้เราก็ พอดีรถน้องเทพมันหัวแยกมันเสียนะครับไอ้ตัวยกกระบอกยกมันเสียนะครับ ก็เลยให้ครับเจ้าแคทแทน ผมก็เลยมา ถ่ายทีมงานฝั่ง ประเทศจุดๆๆ เดี๋ยว FC คนไหนถ่ายดูนะครับว่าอยู่ประเทศไหนนะ รถแบบนี้นะฮะ บรรยากาศแบบนี้ แต่อยู่นี้ส่วนมากจะไม่รู้วิ่งราคาเท่าไหร่น่าจะวิ่งแพงอยู่อะ แต่ฝนมันตกนะ ดินออกจะแฉะๆหน่อย ตอนนี้ก็ กินข้าวกันอยู่นะครับทีมงาน ถนนนั่นนะฮะ ถนน สวัสดีครับอยู่กับผมบอยเอ็กคาเวเตอร์นะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมารับชมนะครับ รถบรรทุก หน้ามันแปลกๆนะท่านผู้ชม เฮ้ย <laughs> เอ้า <laughs> รถแกงลุงซะแล้ว <laughs> ทำอะไรวะ <laughs> ตักเสร็จแล้วมายกแขนขึ้น สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีบองโปนตามบันไดสกมเพจใครใน YouTube เนาะเนี่ยบ้าน วันนี้ผมมาที่กัมพูชานะครับ ดูรถคันนี้แปลกๆหน้าแปลกๆฮะ ลิเกหรือเปล่าเนี่ยรถลิเกหรือเปล่า ไปดูกันนะครับ หลอกดินนา <laughs> โอ้ปันหายไปไหนมาโค เอ้ย จะสรัว
ខ្ញុំសម្រាប់ហូបបាយតិចទៅបានមកធ្វើការ
ฮะ
ខ្ញុំសម្រាប់ហូបបាយមកសម្រាប់ហូបអីតិចហូបអីហើយបានមកធ្វើការតិចទៀតអីហ៎
ติดอ่ะ
ហើយថ្ងៃនេះបង្ខំចាក់ដីគេហើយហ៎។
อ๋อ